ความยินดีกับทุกๆคนนะครับที่เห็นคลิปนี้ครับผม วันนี้นะครับผมจะมาบอกข่าวดีครับ ข่าวดีนั้นก็คือวันนี้นะครับผมจะมาพาทุกๆคนนะครับประหยัดในเรื่องของการใช้มือถือในการใช้อินเทอร์เน็ตแล้วก็การโทรครับ วันนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นเป็นแบบ วี ไอ พี ครับเหมาจ่ายไปเลยครับ ปีละ สองพันเก้าสิบ บาท เฉลี่ยนะครับตกเดือนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นเองครับ โปรนี้นะครับ วี ไอ พี ยังไงก็คือเราเล่นอินเทอร์เน็ตได้แบบไม่จำกัด ไม่ลด speed และสามารถที่จะโทรฟรีนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับจะใช้โปร วี ไอ พี นี้นะครับก็สามารถที่จะติดต่อกับคนที่ส่งวิดีโอนี้ให้กับคุณได้เลยครับ เราลองมาคำนวณและคิดกันเล่นๆดูนะครับว่าใครนะครับที่ใช้อินเทอร์เน็ตตอนนี้เดือนละ ห้าร้อย หกร้อย หนึ่งพัน สองพัน บาท เอาเป็นว่าผมยกตัวอย่างใครที่ใช้เดือนละ หกร้อย บาท หนึ่ง ปีคุณจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ต และก็การโทรตรงนี้นะครับหรืออาจจะมากกว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณ ถ้า หกร้อย นะครับ หนึ่ง ปีคุณจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย บาท และถ้าคุณเปลี่ยนมาใช้โปร วี ไอ พี สองพันเก้าสิบ บาทต่อปี คุณจะประหยัดไป ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ บาทเลย คุณนะครับสามารถที่จะนำเงินส่วนต่างตรงนี้นะครับ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ บาทต่อปี เอาไปใช้ทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีกเยอะเลยครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับใช้โปร วี ไอ พี โปรดีๆ และราคาเบาๆ สุดคุ้มแบบนี้นะครับ สามารถที่จะติดต่อคนที่ส่งวิดีโอนี้ให้กับคุณได้เลยครับผม แค่นี้เรายังไม่พอนะครับ เราสามารถที่จะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มดีๆนะครับ ที่ชื่อว่าแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ครับ ทุกๆคนนะครับสามารถที่จะเอาไปทำการตลาดนะครับ เป็นธุรกิจของตัวเองได้อีกด้วยครับผม ธุรกิจของเรานะครับเป็นการส่งต่อครับ บอกเล่าเรื่องราวสิ่งดีๆนะครับ ชวนคนมาประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตครับ และก็การโทรครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถที่จะสอบถามกับคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับคุณได้เลยครับผม รับรองว่ามันสุดคุ้มและก็สุดยอดมากๆครับ แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย